สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้ยก็จะมาแนะนำจักรเย็บผ้า Brother รุ่น จี เอส สองพันเจ็ด นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ เราจะมาดูคุณสมบัติกันว่ามีอะไรบ้างและมีอุปกรณ์ตีนผีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีตีนผี J ตีนผี L ไขควงรูปวงแหวน แกนเสริมหลอดด้าย แผ่นรองชุน ตีนผี M ตีนผี I ตีนผี A กระสวย สี่ อัน เข็มชุดเข็ม เข็มคู่ค่ะ เรามาดูคุณสมบัติกันนะคะ จาก จี เอส สองพันเจ็ด ตัวนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ลายค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นวงล้อหมุนสำหรับเลือกลายนะคะ หมุนได้เลย ซ้ายขวานะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวงล้อสำหรับหมุนเพื่อยกเข็มขึ้นลงนะคะ จะอยู่ด้านข้างตรงนี้ และวงล้อตัวนี้นะคะ ไว้สำหรับปรับความถี่ห่างของฝีเข็มนะคะ เลขยิ่งน้อยนะคะ ฝีเข็มก็จะยิ่งถี่นะคะ เลขยิ่งมาก ฝีเข็มก็จะยิ่งห่างนะคะ และอีกอันนึงก็คือวงล้อเป็นวงล้อเลือกลาย เอส เอส ค่ะนะคะ แล้วก็วงล้อกลางตัวนี้นะคะสำหรับปรับความกว้างของลายค่ะ เลขยิ่งมากลายก็จะยิ่งกว้างนะคะ เลขยิ่งน้อยลายก็จะเล็กลงนะคะ และอีกหนึ่งวงล้อนะคะ คือวงล้อปรับความตึงของด้ายบนค่ะ ค่ากลางจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า นะคะแต่ถ้าจะให้ด้ายตึงมากยิ่งขึ้นก็คือปรับให้เลขมากขึ้นค่ะ เลขยิ่งน้อยด้ายจะยิ่งหลวมค่ะ และด้านข้างนะคะยังมีใบมีดนะคะสำหรับตัดด้ายค่ะ จากตัวนี้เป็นกระสวยหงายด้านบนนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ในตัวค่ะ มีตัวช่วยสนเข็มนะคะ อยู่ตรงนี้ อัตโนมัตินะคะ และที่สำคัญยังมีตัวช่วยทำรังดุมนะคะ อัตโนมัติขั้นตอนเดียว ดึงก้านตัวช่วยทำรังดุมลงมา แล้วก็ดันมาด้านหลังค่ะ เมื่อใช้เสร็จเราก็ดันเก็บได้เลย และมีข้อสำคัญอีกก็คือจักรตัวเนี้ยเป็นฐานแบบ free arm นะคะ ก็คือถอดฝาด้านหน้าตัวนี้ออกนะคะ ก็จะเป็นแบบ free arm เย็บสามารถเย็บชิ้นงานหรือแขนขากางเกง ชิ้นงานที่เป็นทรงกระบอกได้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจจักรเย็บผ้า Brother นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ หรือทักมาที่ Facebook Brother Sewing Club Thailand ค่ะ หรือทักที่ไลน์แชท ดับเบิลยู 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 ดอท บราเดอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับวันนี้ป้าปุ้ยไปก่อนนะคะ